กำลังอยากทำถุงดินขาย แต่ก็ยังไม่อยากที่จะลงทุนเยอะในช่วงแรกอยู่หรือเปล่าครับ มีถุงดินเปล่าสำหรับกรอกดินขายขั้นต่ำเพียงแค่โลเดียว ลงทุนเพียงแค่หลักร้อยนะครับ ก็มีถุงดินไปกรอกขายได้เลย นี่ก็จะเป็นรูปที่ลูกค้านะครับเอาไปกรอกขาย ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่สองลายครับ เป็นลายตามือแล้วก็ลายใบก้ามปู ใครที่ทำสูตรดินผสมนะครับ แนะนำเป็นลายตามือ ใครที่ทำสูตรใบก้ามปูครับ แนะนำเป็นลายใบก้ามปู ทั้งสองลายเนี่ยจะขนาดและก็ความหนาเท่ากันครับ เป็นขนาด สิบสองคูณยี่สิบ นิ้ว ความหนาจะอยู่ที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ไมโครต่อถุง หนึ่ง กิโลกรัม สำหรับบรรจุดิน ห้าถึงหก กิโลกรัม ส่วนเรื่องการติดปากถุงนะครับ แนะนำให้เป็นเครื่องซีลแบบเหยียบ ซึ่งหาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วครับว่าตลาดสามารถไปต่อได้ เราก็ค่อยสั่งผลิตยี่ห้อของเราเองครับ